มีคอมเมนต์มาจากแฟนรายการ Top to Toe นะครับ อยากจะทราบว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการกินวิตามินแต่ละตัวเนี่ยคือตอนไหน พอเห็นคอมเมนต์นั้นเนี่ยก็น่าสนใจมากเลยนะครับ จึงเป็นที่มาว่าทำไมเนี่ยผมถึงไป research แล้วก็ทำข้อมูลมาแชร์กับทุกคนในวันนี้ ปัญหาในปัจจุบันของคนหลายคนนะครับ คือเราก็พยายามจะกินอาหารให้หลากหลายแล้วแหละ เพื่อให้ได้วิตามินเพียงพอ แต่บางทีเนี่ยมันก็ยุ่งเกินกว่าที่จะดูแลตัวเอง แล้วก็ได้รับสารอาหารที่หลากหลายนะครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ย supplement พวกวิตามินเกลือแร่ต่างๆเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ช่วยในการดูแลสุขภาพเราได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวิตามินแต่ละตัวหรือว่าเกลือแร่สำคัญสำคัญที่ร่างกายเรามักจะขาดเนี่ยควรจะกินตอนไหนถึงจะเป็นประโยชน์กับเรามากที่สุดครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Top to Toe Podcast สุขภาพที่ใช้วิทยาศาสตร์ ไขปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้า
เวลาเราจะบอกว่าวิตามินตัวนี้เนี่ยควรจะกินตอนไหนถึงจะดีเราดูจากอะไรนะครับ เราดูจาก หนึ่ง ช่วงเวลาที่เรากินวิตามินตัวนั้นเนี่ยร่างกายสามารถที่จะดูดซึมได้เต็มประสิทธิภาพ แล้วก็เอาไปใช้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเปล่านะครับสอง ดูว่าไอ้ช่วงเวลาที่กินเนี่ยมันตอบโจทย์กับฟังก์ชันของวิตามินตัวนั้นหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดวิตามินตัวนั้นกินเพื่อ boost ให้ร่างกายมี energy มีพลังงานโฟกัสทำงานเนี่ยก็ควรจะกินตั้งแต่ตอนเช้าเพื่อที่ร่างกายเนี่ยจะได้เอาไปใช้ได้เลยตลอดทั้งวันนะครับแต่ถ้าเกิดวิตามินตัวไหนเนี่ยควรจะกินเพื่อให้เรารู้สึกหลับสบายขึ้นแน่นอนก็ต้องกินตอนกลางคืนนั่นเองนะคะ อย่างที่สามนะครับควรจะดูจากว่ากินวิตามินตัวนั้นเข้าไปแล้วเนี่ยมันทำให้เกิด side effect อะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ากินเข้าไปแล้วอ้าวเกิดทำให้เรารู้สึกง่วง เราก็ควรจะเลี่ยงในการกินตอนเช้าหรือตอนกลางวันที่เราต้องทำงาน นั่นคือหลักการคร่าวๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยโดยทั่วไปเลยเนาะ in general กินเวลาที่คุณสะดวกครับ เป็นคำตอบที่อาจจะดีที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราจำได้ว่าโอเค เราต้องกินวิตามินหรือกิน supplement ตัวนั้นตัวนี้ บางทีถ้าเกิดโอ้โหมานั่งจำว่าเอ๊ะเดี๋ยว สิบโมงต้องกินตัวนี้เที่ยงต้องกินตัวนี้กลางคืนต้องกินตัวนี้ บางทีเราลืมสุดท้ายเนี่ยก็ได้รับวิตามินไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้น general rule ช่วงไหนที่ตอบโจทย์ชีวิตคุณและสะดวกเนี่ยกินเวลานั้นได้เลยครับ แต่มันก็มีวิตามินแล้วก็เกลือแร่บางตัวนะครับ ถ้าเรากินเข้าไปในช่วงเวลาที่เหมาะสมเนี่ย มันก็จะเป็นประโยชน์กับร่างกายของเรามากกว่างั้นผมจะแบ่งกลุ่มอย่างนี้เพื่อความง่ายและการเอาไปใช้นะครับ ผมจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มที่ หนึ่ง คือวิตามินที่ควรกินตอนที่เราท้องว่าง หรือว่าตอนเช้าเลยนะครับ มันจะดูดซึมไปใช้งานได้ที่สุด กลุ่มที่ สอง คือวิตามินที่ควรจะกินไปพร้อมกับมื้ออาหาร และควรจะเป็นมื้ออาหารที่มีไขมันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมื้อกลางวันหรือมื้อเย็นที่คนไทยเรามักจะกินหนักๆเนาะ แล้วก็กลุ่มที่ สาม คือวิตามินที่ควรจะกินก่อนเข้านอน อาจจะก่อนเข้านอนสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่าอาจจะช่วยเรื่องการให้ร่างกายรู้สึกสงบผ่อนคลาย แล้วก็ช่วยในการนอนหลับหรือว่าดีท็อกซ์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปไล่กันทีละกลุ่มเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปไล่กันอยากจะฝากไว้นิดนึงครับ ไอ้ที่สรุปมาเป็น สาม กลุ่มเนี่ยจริง ๆ มันเป็น general recommendation เป็นการแนะนำแบบกลางๆนะครับ ต้องบอกว่าคำแนะนำนี้มันมีข้อยกเว้นเสมอ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยควรจะต้องทดลองด้วยตัวเอง เพราะแต่ละคนตอบสนองกับวิตามินไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดเวลาที่ผมแนะนำมันไม่ work กับคุณ คุณลองทดลองได้ แล้วก็หาเวลาที่เหมาะสมได้นะครับ กลุ่มแรกครับ คือกลุ่มที่ควรจะกินตอนท้องว่างหรือกินตอนเช้าเลยนะครับ ถามว่าเป็นกลุ่มไหน คือกลุ่มที่เป็นวิตามินที่ละลายในน้ำครับ วิตามินที่ละลายในน้ำมี สอง ตัว คือวิตามิน B กับวิตามิน C ทวนนิดนึง วิตามินที่ละลายในน้ำเป็นสิ่งที่ถ้าเรากินเข้าไปปุ๊บ ร่างกายดูดซึม เอาไปใช้ ถ้ามันเหลือร่างกายเนี่ยจะขับมันออกตลอดเวลานะครับ เพราะมันละลายน้ำ เพราะฉะนั้นมันออกมาพร้อมกับปัสสาวะ ร่างกายไม่สามารถที่จะเก็บได้นะครับ คุณไม่สามารถจะเก็บสะสมวิตามิน B และ C ไว้ได้ เช่นวันนี้อัดกินเข้าไปเลย แล้วก็หวังว่าเฮ้ยกินเผื่อ สองสาม วันข้างหน้าหรืออาทิตย์นึงเนี่ยไม่ได้ ทุกวันมันปล่อยออกหมด เพราะฉะนั้น เทคนิคในการกินวิตามินที่ละลายในน้ำคือ B กับ C เนี่ยร่างกายเราควรจะได้มันเรื่อยๆครับ ดีที่สุดคือกินให้มันเรื่อยๆตลอดทั้งวันสม่ำเสมอ แล้วก็ไม่ต้องกินเผื่อวันรุ่งขึ้น เพราะวันรุ่งขึ้นเราต้องกิน B กับ C เข้าไปใหม่แล้วนะครับไล่กันวิตามิน B ครับ วิตามิน B เนี่ยโดยทั่วๆไปมันเป็นวิตามินที่ทำให้เรามีพลังงาน รู้สึกกระปรี้กระเปร่าสมองทำงานได้ดี ร่างกายฟังก์ชันได้ดี เพราะว่าวิตามิน B เนี่ยกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนอาหารที่เรากินให้กลายไปเป็นพลังงาน เพราะฉะนั้นเวลาที่ดีที่สุดแนะนำเลยครับ ตื่นเช้ามากินได้เลยวิตามิน B ตั้งแต่เช้านะครับ ตอนที่ท้องว่างยิ่งท้องว่างเนี่ยดูดซึมดีและดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆ เพราะมันละลายน้ำน้ำจะได้พาวิตามิน B เข้าไปในการดูดซึมได้เต็มที่ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกตอนเช้าจริงๆเนี่ยวิตามิน B หรือ C กินตอนไหนก็ได้ที่ตอบโจทย์คุณนะครับอ่ะมาดูกันว่าวิตามิน B ควรจะกินเท่าไหร่ จริงๆเนี่ยทุกคนสามารถไป search ข้อมูลนี้ได้นะครับ keyword ในการ search คือพิมพ์วิตามินเลย บี หนึ่ง บี สอง บี สาม เนี่ยแล้วแต่เลยแล้วพิมพ์ อาร์ ดี เอ ก็คือ recommend daily allowance หรือ recommend daily dose หรือว่าวันหนึ่งแนะนำเท่าไหร่อะไรเงี้ยพิมพ์ได้หมดเลยแล้วมันจะขึ้นมานะครับ ตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่องค์กรทางด้านสุขภาพเนี่ยเขารวบรวมข้อมูลแล้วเขาก็สรุปมาให้ นี่ผมยกมาให้แล้วกันนะครับ เพื่อความสะดวกของทุกคนมาวิตามิน B เนี่ยมันมีทั้งหมด แปด ตัวที่คนมักจะกินเนาะ บี หนึ่ง คำแนะนำคือให้กินประมาณ หนึ่งจุดสอง มิลลิกรัมต่อวัน บี สอง หนึ่งจุดสาม มิลลิกรัมต่อวัน บี สาม สิบหก มิลลิกรัมต่อวัน บี ห้า ห้า มิลลิกรัมต่อวัน บี หก หนึ่งจุดสาม มิลลิกรัมต่อวันนะครับ บี เจ็ด สามสิบ ไมโครกรัม ไมโครเนี่ยเล็กกว่ามิลลินะครับ เพราะฉะนั้นเวลาได้ยินคำว่าไมโครกรัมเนี่ยโอ้โหมันน้อยมากๆเลยนะครับ บี เก้า สี่ร้อย ไมโครกรัม แล้วก็ บี สิบสอง สองจุดสี่ ไมโครกรัมนะครับ ตัวเลขนี้ไม่อยากให้จำเลย ถ้าอยากรู้ search เอาดูแต่ละครั้งนะครับ แต่สิ่งที่อยากให้ทุกคนเข้าใจมากกว่าคือ โดยปกติ ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยต้องการวิตามิน B พอๆกัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นผู้หญิงที่กำลังให้นมบุตรนะครับ หรือว่าผู้หญิงที่กำลังมีน้องตั้งครรภ์เนี่ยอาจจะต้องการวิตามิน B ที่มากกว่าปกติ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้รู้ก็คือว่าเวลาที่เรากิน B บางทีคนกิน B complex ก็คือรวมมาเลยนะครับ ซึ่งโดยปกติผู้ผลิต B complex เนี่ยเขามักจะดีไซน์ content ของวิตามิน B ทั้ง แปด ตัวเนี่ยครอบคลุมปริมาณที่ต้องการต่อวันอยู่แล้วนะครับ บางทีเพื่อความสะดวกกิน B complex ไปเลยก็ได้ ยกเว้นว่าเรามีปัญหาสุขภาพบางอย่างที่ต้องการเน้น B บางตัวนั้นค่อยไปกินเสริม make sure ว่าเราได้พอนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้รู้เกี่ยวกับวิตามิน B และจริงๆ B กับ C ด้วยนะครับ ด้วยความที่ ร่างกายเราอ่ะขับมันออกตลอดเวลา ผมแนะนำว่าถ้าใครอยากจะกินนะครับ ลองดูว่ากินวิตามินที่มันเขียนว่า slow release sustain release slow release sustain release คืออะไร มันคือการที่เรากินเข้าไปแล้วมันร่างกายเนี่ยค่อยๆดูดซึม มันจะมีกลไกของมันที่ตัววิตามินเนี่ยค่อยๆออกมาจากยา ด้วยจุดประสงค์ว่าเพื่อทำให้ ระดับของวิตามินเนี่ยมันสูงต่อเนื่องในเลือดเราอยู่ตลอดเวลาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง เพราะฉะนั้นแทนที่กินเข้าไปแล้ว ถ้าเกิดมันเป็น burst release คือกินเข้าไปปุ๊บดูดซึมปึ้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดูดซึมทีนี้ถ้าเกิดว่าร่างกายจะกำจัดออกมันก็กำจัดทิ้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเรากินแบบ slow หรือ sustain release เนี่ยมันค่อยๆเพิ่มในเลือดของเรา เพราะฉะนั้นร่างกายก็เอาไปใช้ได้ทันท่วงทีไอ้ที่มันโดนกำจัดเนี่ยมันก็ไม่โดนกำจัดเยอะนะครับ ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่ากว่านั่นเองสำหรับวิตามิน B นะครับอ่ะวิตามิน C วิตามิน C เนี่ยหลักๆคุณสมบัติมันคือเป็น antioxidant โอ้ร่างกายเราเนี่ยผลิต free radical ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราต้องการ antioxidant มาช่วยเราตลอดเวลาตั้งแต่เช้าจดเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นกิน C ได้แต่เช้าเลยนะครับ นอกจากนี้ C ยังช่วย boost immune ผลิตคอลลาเจนผลิตสารสื่อประสาทด้วย เพราะฉะนั้นกินตั้งแต่เช้าร่างกายเอาไปใช้ได้เลย แต่ถ้าไม่สะดวกตอนเช้ากินตอนไหนก็ได้ครับ B กับ C เนาะแต่ว่าเวลาที่กินอ่ะกินน้ำตามเข้าไปเยอะๆ เพราะน้ำเป็นตัวพามันไปในการดูดซึม การเก็บ C นี่sensitive นิดนึงนะครับวิตามิน C เป็นสิ่งที่ควรจะใส่ใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าวิตามิน C เนี่ยมัน sensitive กับแสงสว่างและก็ความร้อน เพราะฉะนั้นคุณควรจะเก็บวิตามิน C ของคุณในที่มืดแล้วก็ในที่เย็นก็จะรักษา activity หรือว่าคุณสมบัติการทำงานของมันให้คงอยู่ได้ยาวนานนะครับ ถามว่าต้องการ C เท่าไหร่ต่อวัน หนึ่งพัน มิลลิกรัมครับ ถ้าเกิดกินเกินกว่านี้ร่างกายก็ขับออกแล้วนะครับ และหลาย ๆ ครั้งบางคนอาจจะ เอ๊ในวิตามินที่เราซื้อมาเนี่ยครับ บางทีเห็นหน่วย มันไม่ใช่หน่วยมิลลิกรัม มันเป็นหน่วย I จุด U จุดหรือว่าหน่วย ไอ ยู นะครับ ชื่อเต็ม ๆ มันคือ International Unit คือหน่วยนี้มันเป็นหน่วยที่ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาไว้ใช้วัด ความสามารถหรือ activity ของวิตามินแต่ละตัวนะครับ คือ ก็ไม่อยากให้จำเพราะว่าจำไปก็เท่านั้นมันซับซ้อนมากนะครับ วิตามินแต่ละตัวเนี่ยหนึ่ง ไอ ยู ไม่ไม่สามารถจะเทียบเท่าเป็นจำนวนมิลลิกรัมหรือไมโครกรัมได้เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะแปลงหน่วยนะครับ ให้ไป search เอาเลยครับ ดูซิว่าวิตามินซีหนึ่ง ไอ ยู เทียบเท่ากับกี่มิลลิกรัมนะครับ ตัวอย่างเช่น อย่างวิตามินซีเนี่ยหนึ่ง ไอ ยู เท่ากับ ห้าสิบ ไมโครกรัม เรารู้ว่าโอเค วิตามินซีหนึ่งวันเนี่ยต้องการประมาณ หนึ่งพัน มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปตั้งหานะครับ ก็จะเจอว่าต้องการวันละประมาณ ยี่สิบ ไอ ยู นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหค่า ไอ ยู มันจะไม่เท่ากัน มันไป search เอาได้เนาะ เหมือนเดิมครับ เหมือนวิตามิน B เลย เราแนะนำให้กินวิตามิน C แบบ slow release เพื่อให้มีระดับของวิตามิน C ในเลือดสูงอยู่ตลอดเวลาในร่างกายก็จะเป็นประโยชน์กับเรานะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าอ๋อมีเวลาว่างจำได้ว่าเราควรจะกินวิตามินตอนไหนก็แนะนำเลยครับ แบ่งก็ได้ split กินครึ่งหนึ่งตอนเช้า กินครึ่งหนึ่งตอนบ่ายๆเย็นๆก็ได้ เพื่อให้วิตามิน B และ C เนี่ยสูงในเลือดตลอดเวลานะครับโอ้ก่อนจะหมดครับ มีหนึ่งตัวเป็นตัวแถมสำหรับการกินตอนท้องว่างคือธาตุเหล็กครับ คือ ที่ผมเอาธาตุเหล็กมาไว้ในกลุ่มเดียวกับ B กับ C เพราะธาตุเหล็กเนี่ยนะครับมันสามารถจะดูดซึมได้ดี ถ้ากินพร้อมกับวิตามิน C นั่นเองงั้นถ้าเกิดว่าเราเริ่มกินวิตามิน C ตอนเช้าเนี่ยใครต้องการธาตุเหล็กก็กินไปพร้อมกับ C เลยก็ได้ เพราะมันจะช่วยในการดูดซึมให้มันมีประสิทธิภาพนะครับแต่ว่าธาตุเหล็กเนี่ยระวังอย่าอย่ากินพร้อมกับแคลเซียม เพราะว่าแคลเซียมเนี่ยมันจะไปรบกวนการดูดซึมของธาตุเหล็กนะครับและก็ไม่ควรกินพร้อมกับชากาแฟ เพราะมีโพลีฟีนอลแล้วก็ไม่ควรกินธาตุเหล็กพร้อมกับถั่วและธัญพืช เพราะว่าเป็นไฟเตตนะครับกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะรบกวนการดูดซึมของธาตุเหล็ก ถามว่าธาตุเหล็กต้องการเท่าไหร่ ผู้ชายต้องการ แปด มิลลิกรัม ผู้หญิงต้องการ สิบแปด มิลลิกรัม คือผู้หญิงต้องการมากกว่าผู้ชายนะครับเพราะฉะนั้น วิตามินที่ควรกินตอนเช้าตอนท้องว่างมี สาม ตัวก็คือวิตามิน B วิตามิน C แล้วก็ธาตุเหล็กครับ กลุ่มต่อมาครับคือวิตามินที่ควรจะกินไปพร้อมกับมื้ออาหารและมื้อนั้นเนี่ยควรจะมีไขมันด้วย เพราะว่าวิตามินกลุ่มนี้เป็นวิตามินกลุ่มที่ละลายในไขมัน เพราะฉะนั้นถ้ามันกินไปพร้อมกับไขมันเนี่ยมันจะดูดซึมได้ดีได้เต็มประสิทธิภาพมากกว่านะครับ ถามว่าเอาเราต้องกินตอนไหนอะก่อนก่อนกินข้าว ระหว่างกินข้าวหรือว่าหลังกินข้าวจริงๆอะกินได้หมดแหละครับเอาที่สะดวกแล้วกันนะเพราะมันเวลามันไม่ได้ต่างกันแบบมีนัยสำคัญมากนะครับกินได้แค่ว่ากินไปพร้อมกับมื้ออาหารแล้วกันมีอะไรบ้าง สี่ ตัวครับที่เป็นวิตามินที่ละลายในไขมันคือ A D E แล้วก็ K ครับ เดี๋ยวเราไปไล่กันทีละตัวเลย ผมอยากพูดถึงวิตามิน D ก่อน วิตามิน D เนี่ยต้องบอกว่าเป็นวิตามินที่เป็นที่นิยมในต่างประเทศมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นวิตามินที่ค่อนข้างจะครอบจักรวาลพอสมควร แล้วก็เป็นวิตามินที่คน ประชากรเกินครึ่งของโลกนะครับมักจะขาดวิตามินดี แล้วเป็นภาวะวิตามินดี deficiency คนไทยก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวิตามินดีเป็นหนึ่งใน choice แรก ๆ ที่เราควรจะกินเสริมเข้าไป เพราะคนเรามักจะขาดนะครับ ถามว่าดีช่วยอะไรโหช่วยครอบจักรวาลมาก มันช่วย circadian rhythm ก็คือ วงจรนาฬิกาชีวิตของเราทำให้ร่างกายเราทำงานได้เป็นปกติ ซึ่งสำคัญมาก ๆ กับ overall health แล้วก็เรื่องของ aging นะครับดูแลเรื่อง immune ดูแลเรื่อง stem cell การที่การเติบโตของเซลล์นะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพโดยรวมเลยนะครับ อย่างที่บอกวิตามินดีควรกินพร้อมมื้ออาหารเพราะดูดซึมได้ดีพร้อมไขมันเนาะแล้ววิตามินดีเนี่ยจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีแมกนีเซียมเพียงพอ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่าแมกนีเซียมควรกินตอนไหน เพราะฉะนั้นรู้ไว้ว่าถ้าเกิดเราอยากจะเสริมวิตามินดีเนี่ยแมกนีเซียมต้องพอด้วยมันถึงจะทำงานเสริมกันได้ดีนะครับ เรามักจะรู้นะว่าร่างกายเราสามารถจะสังเคราะห์วิตามินดีได้จากแสงอาทิตย์อ่อนๆตอนเช้านะครับ แต่มีงานวิจัยเนี่ยเขาเจอว่าถ้าเรากินวิตามินดีในรูปแบบ supplement เนี่ยนะครับร่างกายจะดูดซึมได้ดีที่สุดในช่วงเย็น เพราะฉะนั้นมื้ออาหารมื้อเย็นเนี่ยเป็นช่วงเหมาะสมที่ควรจะกินวิตามินดีเลยนะครับ แล้วเท่านั้นยังไม่พอวิตามินดีเนี่ยมันไปเสริมการทำงานของแมกนีเซียมด้วยคือแมกนีเซียมเนี่ยถ้าใครฟัง episode ก่อนหน้าจะรู้ว่าแมกนีเซียมช่วยให้เรานอนหลับได้เต็มที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะฉะนั้นดีกับแมกนีเซียมควบคู่กันกินมื้อเย็นหรือว่าช่วงก่อนนอนเนี่ยก็จะช่วยในการนอนหลับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ผมถึงแนะนำว่ากินมื้ออาหารเลือกได้เป็นมื้อเย็นนะครับ ต้องการเท่าไหร่ จริงๆ จากที่ดูมาเนี่ยนะครับ วิตามินดีเนี่ยถ้าจะกินเสริมประมาณวันละ สิบถึงสิบห้า ไมโครกรัมต่อวันเนี่ยก็นับว่าเพียงพอแล้ว ถ้าจะแปลงเป็น ไอ ยู ประมาณ สี่ร้อย ถึง หกร้อย ไอ ยู นะครับ แต่เชื่อว่าหลายคนอาจจะกินเยอะกว่านั้น หรือว่าแท็บเล็ตหรืออะไรที่เขาขายเนี่ยมันอาจจะเยอะกว่านั้นนะครับ ผมก็เลยไปดูมาว่าเอาแล้วโดสที่มันเยอะสุดที่ร่างกายจะทนได้แล้วมันยังปลอดภัยอยู่คือ สี่พัน ไอ ยู ครับ เพราะฉะนั้นอย่ากินเยอะกว่า สี่พัน ไอ ยู ต่อวันนะครับ ถ้าจะแปลงหน่วย ไอ ยู เป็นไมโครกรัมนะครับ วิตามินดี หนึ่ง ไมโครกรัมเนี่ยจะเทียบเท่ากับ สี่สิบ ไอ ยู ถ้าเกิดใครอยากจะแปลงตัวเลขแปลงหน่วยเนาะ อย่างที่บอกไปว่า A D E K เป็นวิตามินที่ละลายในไขมัน ร่างกายเนี่ยเก็บสะสมไว้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่มีความจำเป็นที่ต้องรีบอัดอัดอัดกินเข้าไป เพราะบางทีเนี่ยกินเยอะเกินไป จริงๆเขาก็ไม่มีตัวเลขไม่มี Data ที่ชัดเจนว่ากินแล้วมันจะทำให้เกิดอันตรายกับร่างกาย แต่จริงๆอะไรก็ตามที่มันเยอะเกินไปเนี่ยมันไม่ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกินพอประมาณก็ค่อยกินน้อยๆ ทุกวันทุกวันเน้นความสม่ำเสมอเนี่ยจะดีกว่านะครับ นั่นคือสำหรับวิตามินดี มาอีกตัวหนึ่งคือวิตามิน A วิตามิน A เนี่ยเป็น antioxidant อยู่แล้วคล้ายๆกับ C เลยนะครับ A C E เนี่ยเป็น antioxidant ร่างกายต้องการ แต่แนะนำให้กินพร้อมอาหารเพราะมันละลายในไขมันนะครับผู้ชายต้องการประมาณ เก้าร้อย ไมโครกรัมต่อวัน ผู้หญิงต้องการ เจ็ดร้อย ไมโครกรัมต่อวันนะครับ ถ้าจะแปลงหน่วยสำหรับวิตามิน A หนึ่ง ไอ ยู เนี่ยจะเท่ากับ ศูนย์จุดหก ไมโครกรัม วันหนึ่งกินไม่ควรจะเกิน หนึ่งหมื่น ไอ ยู อย่างที่บอกไปมันสะสมในร่างกาย เพราะฉะนั้นไม่ควรจะกินเยอะจนเกินไปนะครับ ยกเว้นเรามีภาวะหรือมีโรคบางอย่างแล้วคุณหมอแนะนำว่าเฮ้ยเราควรจะกินวิตามิน A เสริม ค่อยกินเยอะหน่อย แต่ถ้าคนทั่วไปเนี่ยกินพอประมาณครับ ประมาณ เก้าร้อย ไมโครกรัมของผู้ชาย เจ็ดร้อย ไมโครกรัมผู้หญิงก็เพียงพอแล้วนะครับ สำหรับ A กับ D เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่า ถ้าจะกินเสริมนะส่วนใหญ่บางทีคนเราไม่ได้ซื้อ A เสริม D เสริมตรงๆ แต่มักจะกิน A กับ D ในรูปของน้ำมันตับปลาครับ เพราะว่าแคปซูลของน้ำมันตับปลาเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบแพ็กเกจเลย มันมักจะมาเป็น trio นะครับ คือรวม A รวม D แล้วก็น้ำมันตับปลาด้วย เพราะว่าถ้ากินไปพร้อมกับน้ำมันตับปลาเนี่ยไม่ต้องแคร์เลยว่าต้องกินพร้อมมื้ออาหาร เพราะกินเข้าไปแล้วมันมีไขมันอยู่แล้วมันสามารถจะดูดซึมได้ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาถึงพ่วง A D และน้ำมันตับปลาเข้าไปด้วยกันนะครับ นี่พูดถึงน้ำมันตับปลาหน่อยเพราะว่ามีประโยชน์นะครับ น้ำมันตับปลาเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาจะมักจะพ่วง A กับ D เข้าไปด้วยนะครับ ถามว่ามันสกัดมาจากไหน มันสกัดมาจากตับของปลาทะเลน้ำลึกเลยนะครับ ซึ่งมีประโยชน์มาก ถามว่ามันช่วยอะไรนะครับ อ่า มันช่วยในเรื่องของตา ช่วยในเรื่องของกระดูกนะครับ กินไปแล้วเนี่ยมีประโยชน์ถามว่ากินตอนไหน จริงๆแล้วกินตอนไหนก็ได้นะครับ เวลาไหนก็ได้ มื้ออาหารไหนก็ได้ แต่ขอให้กินไปพร้อมกับมื้ออาหารก็จะดีนะครับ คือ คือตัวมันเองเนี่ยมันดูดซึมได้ดีเพราะมันมีความเป็นไขมัน แต่ถ้าเรากินไปพร้อมกับมื้ออาหารที่มีไขมันอยู่แล้ว ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการดูดซึมดีขึ้นไปอีกครับ เมื่อกี้น้ำมันตับปลาอย่าสับสนมันมีน้ำมันปลาด้วยนะครับ น้ำมันตับปลาเนี่ยภาษาอังกฤษมันคือ fish liver oil มักจะเป็นปลาคอดครับ คือ cod liver oil นะครับ ถ้าเกิดจะเจอหาซื้อได้เนาะ แต่น้ำมันปลามันคือ fish oil นะครับ ถามว่า fish oil เนี่ยมันเอามาจากไหน มันก็มาจากปลาทะเลเหมือนกันนี่แหละ แต่มันสกัดมาจากส่วนอื่น อาจจะมีมาจากตับบ้าง แต่ว่ามันเอามาจาก skin ของปลา มาจากก้างของปลาเนี่ยครับ เอาจากทุกส่วนของปลาเนี่ยมาทำเป็นน้ำมันปลานะครับ น้ำมันปลาเนี่ยมีประโยชน์มาก คือมันจะมีโอเมก้าสามอยู่เยอะ เรามักจะได้ยินโอเมก้าสามอยู่เรื่อยๆนะครับ โอเมก้าสามที่สำคัญสองตัวที่มีในน้ำมันปลาเนี่ย มันคือ อี พี เอ กับ ดี เอช เอ นะครับ ซึ่งเจ้าสองตัวนี้กินเข้าไปแล้วเนี่ย มันช่วยในเรื่องของ fat metabolism ใครอยากจะลดไขมันโดยเฉพาะไตรกลีเซอไรด์เนี่ย กินน้ำมันปลาเนี่ยช่วยได้นะครับ นอกจากจะดูแลเรื่องการ burn ไขมันแล้วยังดูแลเรื่องความดันบำรุงหัวใจแล้วก็บำรุงสมองด้วย เพราะฉะนั้นมีประโยชน์เยอะนะครับน้ำมันปลาเนี่ยเหมือนกันควรจะกินไปพร้อมกับมื้ออาหารที่มีไขมันก็จะดูดซึมได้ดีมากยิ่งขึ้น ถามว่าควรจะกินเท่าไหร่ต่อวันนะครับ จริงๆ range มันกว้างมากคือ สองร้อยห้าสิบ จนถึง ห้าพัน มิลลิกรัมเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะกินคือ ห้าพัน เนี่ยเป็น maximum dose ที่ร่างกายทนได้แล้ว ผมแนะนำว่ากินประมาณพันหนึ่งอ่ะ จริงๆก็พอแล้ว แค่เรากินให้มันสม่ำเสมอเนี่ยจะดีกว่านะครับ เมื่อกี้ลืมพูดไปน้ำมันตับปลาที่มี A กับ D เนี่ยควรจะกินอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อย มิลลิกรัมนะครับ ไม่ได้ต้องการเยอะเลย เพราะฉะนั้นอย่ากินเยอะเกินไปเนาะ ทั้งน้ำมันตับปลาและน้ำมันปลากินพร้อมมื้ออาหารนะครับ เหลือวิตามินอีกสองตัวที่ยังไม่พูดคือ E กับ K จริงๆต้องบอกว่า E กับ K เนี่ยเป็นสิ่งที่ ร่างกายเราอ่ะไม่ค่อยขาดนะครับ ยกเว้นว่าเรามีภาวะอะไรบางอย่าง อย่าง K เนี่ย เรามักจะรู้กันว่ามีความสำคัญกับการแข็งตัวของเลือด เพราะฉะนั้นถ้าเรามีภาวะบางอย่างที่สุ่มเสี่ยงในการที่จะเกิด bleeding คือเลือดไหลไม่หยุดเนี่ยอาจจะต้องกิน K เสริมนะครับ ซึ่งทั้ง E ทั้ง K ถ้าจะกินเสริมกินพร้อมกับมื้ออาหาร เพราะมันเป็นวิตามินที่ละลายได้ดีในไขมันนะครับ K ต้องการเท่าไหร่ K เนี่ยเราต้องการประมาณ หนึ่ง ไมโครกรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ แล้วก็จริงๆเราไม่ควรจะกินเกิน หนึ่งพัน ไมโครกรัม ก็จะ safe กับร่างกายของเรา ส่วน E เนี่ยต้องการน้อยมากครับ ต้องการประมาณแค่ สิบห้า มิลลิกรัมต่อวัน หรือเทียบเท่า ยี่สิบสอง ไอ ยู นะครับ ถ้าเรากินอาหารทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ได้วิตามิน E เพียงพอแล้วแหละนะครับ ยกเว้นเป็นโรคบางโรคปรึกษาคุณหมอได้เนาะ แถมนิดนึงแล้วกัน สารอาหารหลายอย่างที่สกัดมาจากพืชแล้วเป็นประโยชน์กับร่างกายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น แคโรทีนอยด์หรือว่าฟลาโวนอยด์เรามักจะเคยได้ยินคำพวกนี้เนาะ พวกสารสกัดจากพืชพวกนี้มันละลายได้ดีในไขมัน เพราะฉะนั้นเป็นหลักเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะกินอาหารเสริมหรืออะไรสารสกัดอะไร ลองไป search ดูสักนิดซิว่ามันละลายในน้ำหรือมันละลายในไขมัน ถ้าคุณเจอว่ามันละลายในไขมันเนี่ยครับ กินพร้อมกับมื้ออาหารก็จะช่วยให้การดูดซึมเนี่ยดีที่สุด นั่นคือหลักการคิดนะครับ โอเค เราผ่านไปสองกลุ่ม เหลือกลุ่มสุดท้ายครับ คือวิตามินที่ควรจะกินก่อนนอนนะครับ ถามว่าทำไมต้องกินก่อนนอน มันอาจจะช่วยให้เรารู้สึกสงบผ่อนคลาย relax เนาะ ช่วยให้การนอนหลับ หรือช่วยเรื่อง ดีท็อกซ์ หรืออาหารเสริมกลุ่มนี้เนี่ยบางทีมันมีฤทธิ์เป็นเบส พอมีฤทธิ์เป็นเบสปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะไม่ค่อยแนะนำให้กินช่วงที่เรากินข้าว เพราะมันจะไปกระทบกับ พี เอช ในระบบทางเดินอาหาร การย่อยก็จะมีปัญหาอีกนะครับ ถามว่ามีอะไรบ้างที่ควรจะกินก่อนนอน จริงๆตัวสำคัญสำคัญมี สอง ตัวที่ผม list มาครับ ก็คือแมกนีเซียมกับแคลเซียม เราไปเริ่มที่แมกนีเซียมก่อนละกัน แมกนีเซียมเนี่ยเพิ่งทำไป episode ก่อนหน้านะครับ ว่ากินแมกนีเซียมช่วยในการนอนหลับ เพราะคุณสมบัติของมันคือช่วยให้เราสงบขึ้น มันไป เสริมการทำงานของ กาบา แล้วก็เสริมการทำงานของเมลาโทนิน ทั้ง กาบา และเมลาโทนินเนี่ยเป็นทีมงานที่ช่วยในการบิวให้เรารู้สึก สงบผ่อนคลายอยากจะพักผ่อนนะครับ เพราะฉะนั้นกินแมกนีเซียมก่อนที่เราจะนอนสักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยกำลังดีเลย ถามว่าควรจะกินมาเท่าไหร่ สามร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ประมาณช่วงนี้ค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ work นะครับ กินในรูปไหนเคยเล่าไป สอง รูปที่ควรจะกินนะครับ คือแมกนีเซียม threonate กับแมกนีเซียม bisglycinate ครับ เป็น สอง ตัวที่ไปเสริมการทำงานของ กาบา แล้วก็เสริมการทำงานของเมลาโทนินได้ดีครับ อีกตัวหนึ่งคือแคลเซียมครับ หลายคนมักจะรู้จักแคลเซียมว่าอ๋อมันช่วยบำรุงกระดูก แต่สิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ผมเองก็เพิ่งทราบนะครับ คือถ้าเกิดว่าร่างกายเรามีแคลเซียมในปริมาณที่น้อยเนี่ยครับ มันจะส่งผลกระทบต่อการนอนหลับด้วย เพราะฉะนั้นเราควรจะได้รับแคลเซียมในปริมาณที่สูงสม่ำเสมอในทุกๆวันนะครับ มันก็จะเสริมให้กระบวนการการนอนหลับของเราเนี่ยมันนอนหลับได้ดีมีประสิทธิภาพ ถามว่าเมื่อกี้พูดไปเนาะแคลเซียมกับ ดี สาม เนี่ยมันเป็น ทีมเวิร์กกันในในการดูดซึมนะครับ เพราะฉะนั้นกินแคลเซียมพร้อม ดี สาม จะดีที่สุดนะครับ อย่างที่บอกไปดีกินตอนมื้ออาหาร แล้วแคลเซียมควรกินตอนก่อนจะนอน เนื่องเหตุผลว่าแคลเซียมบางทีมันเป็นเบสนะครับ บางทีมันอาจจะรบกวนการกินอาหารได้ เพราะฉะนั้นก็จะแนะนำครับว่าหลังจากที่เรากินมื้อเย็นไปแล้วสักแป๊บหนึ่งชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงเนี่ยอาจจะกิน ดี สาม พร้อมกับแคลเซียมก็ได้ มันก็จะเสริมกันพอดี แล้วก็มันจะไม่ไปรบกวนค่า พี เอช แล้วก็รบกวนระบบการย่อยอาหารหลังจากที่เรากินมื้อเย็นนะครับ แล้วพอกินก่อนนอนเนี่ยมันก็จะไปเสริมการทำงานของแมกนีเซียมด้วยทำให้เรานอนหลับได้ดี อีกหนึ่งอย่างครับที่ผมเพิ่งทราบที่เขาแนะนำให้กินแคลเซียมตอนกลางคืนเนี่ยเพราะว่า ในช่วงกลางคืนเนี่ยครับตามนาฬิกาชีวิตเนี่ยครับกระดูกของเราเนี่ยมันจะถูกย่อยสลายและถูกสร้างขึ้นมาใหม่ในช่วงตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นการที่เราเสริมแคลเซียมเข้าไปมื้อดึกเนี่ยครับมันก็ไปช่วยทำให้การซ่อมแซมกระดูกเนี่ยมันทำได้ดีมีประสิทธิภาพด้วยนะครับต้องการแคลเซียมเท่าไหร่ ต้องการแคลเซียมประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมนะครับ จริงๆเนี่ยผู้หญิงต้องการแคลเซียมมากกว่าผู้ชายเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าแน่นอนถ้าต้องการเป็นช่วงที่ให้นมลูกอาจจะต้องการแคลเซียมสูงมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งแคลเซียมถ้าใครสะดวกที่จะกินหลายๆรอบก็อาจจะ split เช้าครึ่งหนึ่งเย็นครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับเช้าห้าร้อยมิลลิกรัมก่อนนอนห้าร้อยมิลลิกรัมก็ได้นะครับเพราะว่าตอนเช้าถ้าเราเจอแสงแดดเนี่ยเราได้วิตามินดีอยู่แล้วการกินแคลเซียมเข้าไปเนี่ยมันก็จะดูดซึมได้ดีแล้วก็ร่างกายสามารถจะเอาแคลเซียมแล้วก็วิตามินดีไปใช้ได้ทันทีนะครับ อ่ะหมดแล้วสำหรับสามกลุ่มนะครับมีเสริมนิดนึงแล้วกันที่ยังไม่ได้พูด นะครับเป็นหลักกว้างๆแล้วกันเนาะอ่าอย่าง อาหารเสริมตัวไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากกินเข้าไปแล้วเขาศึกษามาว่ามันสามารถจะช่วย boost สมองตั้งแต่ตอนเช้าอะไรพวกนี้นะครับเราต้องการเอาไปใช้ทันทีเนี่ยผมแนะนำเลยให้กินตอนที่ท้องว่างตื่นมาเนี่ยกินเลยอย่างเราเคยทำตอนคาโนซีนไปนะครับแล้วผมแนะนำว่าคาโนซีนควรกินตอนท้องว่างพวกกรดอะมิโนเนี่ยครับตัวเล็กๆเนี่ยครับถ้าเรากินตอนที่มันท้องว่างเนี่ยร่างกายสามารถจะดูดซึมแล้วเอาไปใช้ได้ทันทีฉะนั้นอะไรก็ตามที่รู้สึกว่าเราต้องการใช้อย่างเร่งด่วนนะครับกินตอนท้องว่างนั่นคือหลักคิดนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นพวกโปรไบโอติกส์หรือว่าสารสมุนไพรต่างๆที่เขาบอกว่าช่วยในการดีท็อกซ์แนะนำให้กินก่อนนอนนะครับดูแลลำไส้ไงกินก่อนนอนตื่นเช้ามาเนี่ยการเข้าห้องน้ำจะได้ทำได้แบบอ้อ smooth นะครับถ้าเกิดว่าเป็น supplement ที่เป็นพวกเกลือแร่อิเล็กโทรไลต์หรือว่ามีโพแทสเซียมนะครับแนะนำให้กินช่วงตอนเช้าเพราะว่าร่างกายจะเอาไปใช้ได้เลยไม่ควรกินตอนกลางคืนหรือก่อนนอนเพราะว่าโพแทสเซียมเนี่ยนะครับจะทำให้เราขับน้ำออกจากร่างกายเยอะจะทำให้เรา ปวดฉี่อ่ะเพราะฉะนั้นการนอนเราจะ interrupt แล้วก็ทำให้ไม่มีประสิทธิภาพนะครับใครกิน Apple Cider นะครับถ้าจุดประสงค์คือเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลนะครับจัดไปตั้งแต่เช้าเลยหรือว่ากินก่อนมื้ออาหารสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องการดูดซึมน้ำตาลไม่ให้มันดูดซึมเร็วมากจนเกินไปป้องกันการเกิดภาวะการดื้ออินซูลินนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะกินเพื่อ overall health กินก่อนนอนจิบนิดๆก็จะเป็นประโยชน์เหมือนกันนะครับ Apple Cider ถ้าเกิดว่าใครกิน supplement ที่ช่วยเรื่องของการย่อย แน่นอนคุณควรจะกินก่อนมื้ออาหารนะครับ ไม่งั้นมันก็จะไม่เกิดประโยชน์เนาะแต่ดูนิดนึงครับไอ้ supplement ตัวนั้นเนี่ยถ้ามันมีฤทธิ์เป็นกรด กินก่อนมื้ออาหารเนี่ยโอเคเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากิน supplement ช่วยการย่อยแต่มันดันมีฤทธิ์เป็นด่างหรือมีฤทธิ์เป็นเบสเนี่ยนะครับพวก bile salt ควรจะกินหลังอาหาร เพราะมันเป็นด่างเนาะมันจะไป รบกวนการทำงานของพวกน้ำย่อยเอนไซม์ต่างๆ เพราะเอนไซม์เหล่านั้นทำงานได้ดีในภาวะที่เป็นกรดนั่นเองนั้นทั้งหมดทั้งมวลคือ overall ที่เอามาฝากนะครับอ้อแถมหนึ่งอย่างใครที่ทำ ไอ เอฟ นะครับบอกเลย ถ้าคุณทำ ไอ เอฟ มาในช่วงนั้นท้องคุณจะโล่งใช่ปะ กิน supplement อะไรเนี่ยร่างกายดูดซึมบรืดทันทีแน่นอนนะครับงั้นใครทำ ไอ เอฟ แล้วกิน supplement ก่อนที่จะหมดช่วง ไอ เอฟ เนี่ยดูดซึมได้เต็มที่มีประสิทธิภาพแน่ๆนะครับ wrap up นิดนึง เวลาที่ดีที่สุดในการกิน supplement คือเวลาที่คุณสะดวกครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันแบบเฮ้ย เอาให้มันมันมีประสิทธิภาพแน่ๆแบ่งเป็นสามกลุ่มให้แล้ว ตอนท้องว่าง ตอนมื้ออาหารและก่อนนอนนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อยากจะให้เราโฟกัสกับการกินอาหารให้หลากหลายด้วย เพราะถ้าเกิดเรากินอาหารหลากหลายเพียงพออยู่แล้วเนี่ย supplement อาจจะไม่จำเป็น ยกเว้นว่าช่วงนั้นเรา ไม่พอจริงๆมันหนักมันเหนื่อยจริงๆ กิน supplement เสริมได้นะครับ แต่ว่าเสริมเนี่ยถ้าเกิดใครมีโรคประจำตัว หรือกินมียาอะไรที่เรากินอยู่แล้ว ปรึกษาคุณหมอหน่อยก็ดี เพราะว่า supplement บางตัวมันไป interfere การทำงานของยา แล้วมันอาจจะกระทบกับกระบวนการรักษาได้นะครับเพราะฉะนั้นลองไปกินดูครับ แล้วถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมคนไหนมีคำถามอะไรอยากรู้อะไรอีก พิมพ์มาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมไป research และเอาคำตอบมาแชร์ให้ครับ
Top to Toe, The Standard Podcast, eye opening for your ears.